ติดตามอ่ะหัวข้อก็น่าติดตามให้คนเขาอยากเข้าไปดูอะไรเงี้ย
ครับ อ่า
ไม่เหมือนใคร
สั่งแบรนด์ไง
เนี่ยสร้างแบรนด์ใช่
สั่งแบรนด์
สร้างแบรนด์ของเรา
นั่นแหละ
บางหมู่บ้านนะอย่างหมู่บ้านกกอกเป็นยูทูบเบอร์ทั้งหมู่บ้านเลยครับ
ใช่
สร้างรายได้ไม่ต้องไปขุดมันแล้วครับเป็นยูทูบเบอร์ก็พอแล้ว
ใช่ใช่ เอาแล้วสมมติว่าอ่ะอย่างผมเนี่ยที่ผมอันนี้มันจะดูในคอมจะเห็น สี่ประมาณอะดอลลาร์ประมาณสักสี่30ใช่ไหมก็120แล้วเนี่ย
ครับ
<laughs> แต่มันดูคนดูน้อย
เรามี ครับเรามีเงินช่องใหญ่ๆเนี่ยช่วยดันนะครับช่วยดันช่วยบอกให้ช่วยติดตาม
ใช่ ใช่ แล้วช่างโต้งก็มีความรู้เรื่องนี้นะไปศึกษายังไงหรือว่าดูเอง
ไม่ผมดูนี่เนี่ยดูในโทรศัพท์นี่แหละก็ดูผมสงสัยว่าจากคนบ้านนอก
อ่า ใช่
ทำไร่ทำนากรีดยางอย่างเอาลุงพลเนี่ยทำไมคนถึงรักแกขนาดนี้ไงผมสงสัยว่าทำไมคนถึงรักแกขนาดนี้แค่แกนั่งกินข้าวเปล่าปลาร้าสับไข่เจียวเนี่ยคนเข้าไปดูชั่วโมงเดียวเป็นแสนเลยผมสงสัยไงเขาเข้าไปดูไง
ก็ อ่า ใช่ ในยุคนี้อ่ะวิดีโอสำคัญ
เพราะอะไรทำไมเพราะอะไรทำไมคนถึงเข้าไปดูแกไงมันเป็นเพราะอะไรคนถึงรักแกอย่างเงี้ยแล้วทำไมยูทูบเบอร์ข้างๆแกทำไมคนถึงติดตามเยอะจัง
ครับ เล่า อ๋อ
หลักหมื่นหลักแสน
ครับครับ
ลงคลิปแป๊บเดียวไม่กี่วันยอดวิวเป็นแสนเลยอ่ะเป็นหมื่นเป็นแสนเลยหลักหมื่นเนี่ย
นะฮะ อืม
มันก็สร้างรายได้
ครับครับ
มีโฆษณาเข้าอย่างเงี้ยสร้างรายได้ครับ
อ่าฮะ อืม
ครับ
ก็เหมือนกับไอ้ ลูกสาวของสมรักคำสิงห์เนี่ยนะซื้อบ้านให้สมรักเลยนะ
ครับ ครับ
แล้วก็หลายคน
รู้ดูอยู่
ไอ้บี้เดอะสกาน่ะคนกดติดตามมัน100 ล้านเอ้ย 10 ล้าน10
ครับ
ล้าน
ครับเอาอันนี้นะขนาดดาราดังนักร้องดังนะ
ยังสู้ไม่ได้
ไม่เขายังเป็นยูทูบเบอร์เลย
ยังสู้ไม่ได้
ยังต้องสร้างช่องขึ้นมาเลยเพื่อหารายได้ที่ดู
อ่า ใช่ใช่
จินตลาดังๆนักร้องดังอะไรเงี้ย
แล้วบางคนสั่งคลิปตลกตลกกันนะ
พวกนักร้องดังๆยังมียูทูบเบอร์เลยครับยังมีช่องของตัวเองเลย
ใช่ใช่
ที่ดูยังสร้างรายได้เลยครับ
ผมก็เลยคิดว่าอันเนี้ยเราพยายามสร้างของเราไปมันจะโตไปเรื่อย
ใช่ครับใช่
คือพยายามอย่าให้มันมีลิขสิทธิ์เช่นอย่าไปฝ่าฝืนกฎระเบียบชุมชนก็เช่นว่าเอาลิขสิทธิ์มาแจ้งเตือน3
อ่า อ่า
เดือนนะ6 90 วันเนี่ยภายใน 3คลิป
อืม
กระเด็นเลยนะของผมกระเด็นมาแล้วเกือบ 50,000อ่ะ
ครับ อ่า ครับ
50,000ติดตามอ่ะ
อืม
แล้ววัวตอนหลังบางคลิปอ่ะติดตามดูเป็นแสนก็มี
ครับ
ตอนหลังมันได้บทเรียน ผมมีอยู่สี่ช่องกระเด็นหมดเลยมันรู้ว่าคนเดียวกัน
อืม อืม
เฟซเล่นแบบพิสดารมาแล้วไงทุกวันนี้เลยผมรู้ละ
ได้ความรู้ได้ประสบการณ์นะครับอืม
ได้ประสบการณ์ มันกระเด็นแล้วมันเสียดายคือตอนนั้นถ้าลบทันก็ไม่โดนอ่ะเราชะล่าใจ ไปเอาของเข้ามาไปดูดเข้ามาแล้วมาลงของตัวเองไงนี่เนี่ยตอนนี้เราได้บทเรียนแล้วอ่ะ
อืมอืม
create เอง
อืม
สร้างเอง
ใช่
ให้เขาติดแบรนด์ของเราผมว่าเอ้าชื่อมหากรุง CHANNEL เคยอยู่แถวบ้านเขาเรียกเงี้ย
อืม ครับ อ่า
สร้างแบรนด์ให้เขาติดปากไง
ใช่ครับ
อ่ะอย่างช่างโต้งบานบาทอ่ะช่างโต้งบานบาทเลยแต่ปุ๊บอ่ะติดแบรนด์แล้วช่างโต้งช่างโต้งอะไรเงี้ยนะตั้งแต่อย่างนะ
อ่า อืม
เนี่ยลุงพลป้าแตนเขา search เข้ามาลุงพลปุ๊บไอคนที่เขียนชื่อลุงพลที่ไปเกาะบ้านกกอกใช่ไหม
อ่า
มันก็เรียกว่าติดแฮชแท็กไงแฮชแท็กปุ๊บมันก็จะมาเลยเนี่ยแหละเนี่ยแหละรู้เทคนิควิธีว่าเกาะกระแสก็เรียกเกาะกระแส
อ่า ใช่ ใช่ใช่ถูกต้องครับ อืมครับ อืม
<laughs> นี่อย่างหนึ่งรปภแนะนำผมมหาก็พูดเรื่องลุงพลป้าแตนเนี่ยโยงเข้าธรรมะ
อืม
ก็เขียนลุงพลป้าแตนเพื่อนก็วิจารณ์มันธรรมะยังไงมันเกี่ยวกับติยังไงอะไรเงี้ยเขาไปแนะนำ
อ่าพระ
วิ
พระอาจารย์พลวัดดานพระอินทร์
ครับ
วัดที่พญานาคเยอะวัดสวยๆหน่อย
ครับครับ
นี่ท่านคุยเก่งนะท่านคุยเก่งท่านมีคารมทั้งญาติโยมทั้งติดตามแกเยอะมากเลยฮะ
ครับผม ใช่
มีสร้างบารมีคำพูดของแกแกพูดแบบ
คำพูดนะ
อย่างส้มเนี้ย
ครับ
ส้มเนี่ยมันเป็นหน้ามันเป็นมันกลมไหมกลมอะไรจะอธิบายหลักการนั่นครับ
ครับครับครับ ครับครับ
สอดแทรกคำว่าไงเดี๋ยวที่
ครับ
คนโอ้ยสาธุ <laughs> อย่าเทียบแค่ส้มนะแค่ส้มนะ
<laughs> เออใช่โอเคครับ
ส้มครับ
<laughs> ขอบคุณมากช่างโต้งเดี๋ยวผมเนี่ยใช้ได้สบายใจละ
ครับ ขี่ไปเรื่อยก่อนนะครับไปเรื่อยไปซัดนะ
อ่า ไม่ต้องเกิน80
ไม่เกิน80 2 อาทิตย์ถึง1
ครับ
เดือนครับ
ครั้งเดียวติด
ครับ
เออ
เมื่อเช้าเพิ่งเย็นก็กดที่ยศ
แล้วเป็นแก๊กแก๊ก คือแสดงประกอบเสร็จเมื่อวานเนี่ยไหมฮะ
เสร็จเมื่อวานตอนทำดึกตอน2 ทุ่มกว่าเพราะว่าตอนกลางวันไม่มีเวลาต้องทำกลางคืน
ตอนเช้ามาก็ลองเลย ตื่นเช้ามาก็ลองสตาร์ทดู
ถ้าใช่ลองทัดดูมันก็ทีเดียวติดเลยครึ่งเดียวไม่ติดเลย
ปกติอ๋อ เนี่ยก่อนนั้นนะที่มันลูกสูบที่ว่าจังตรงบอกมันดังแก๊ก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 บางครั้งอันนี้ไม่มีล่ะ
ครับ ไม่มี
โอเค
อย่าดังบ้างเล็กน้อยครับเพราะมันก็สึกหรอตามกาลเวลามันเหล็กมันเสียดสี
อ๋อฮะ อ๋อครับครับ
ดังบ้างเล็กน้อยครับ
อ
มันก็สึกหืรอรถมา10
ม
กว่าปีเนาะ
ใช่ใช่
มันก็มีสึกหรอบ้างแต่ให้เงียบกริบเหมือนรถออกจากห้างก็เป็นไปไม่ได้หรอก
อยู่กับ สี่ห้าห้าห้าหกห้า19 ปีล่ะตั้งแต่รุ่นแรก
ครับนั่นเลยครับ ขนาดรุ่นใหม่เวฟรุ่นใหม่ยังดังเลยครับรถป้ายแดงนะเครื่องร้อนยังดังเลย
ครับครับ ครับ ใช่ใช่
คุณภาพเหล็กไม่ดีไงรถรุ่นใหม่
อ
พวกเวฟอะเวฟืตัวใหม่
ม อันนี้พ่อในผมใหญ่โอ้ขอบคุณมาก
พ่นให้หมดเลยครับทั้งปลายพ่นให้ทั้งใบเลยครับ
<laughs> เออ อ่ะแล้วพ่นยังไงคือปิดสติ๊กเกอร์ก่อน
ถอด ใช่ปิดปลายท่อก่อนปิดตรงเงาก่อนแล้วก็ขัดกระดาษทรายขัดล้างน้ำแล้วก็
อ๋อ ครับครับ อืม
มาตากแดดแล้วก็มาพ่นอันนี้ทนความร้อนนะครับแต่ท่อนคออาจจะไม่อยู่นะเพราะว่ามันร้อนจัด
นะฮะ อ่าฮะ
คือท่อนคอคืออาจจะได้ไม่นานบอกก่อนนะ
เคยช่างตรงจำได้แม่เคยไปทำที่นี่แหละอ่าไปปะมาเรียบร้อยแล้วแต่มันก็ยังใช้ได้
ไม่ช่วงคอเนี่ยอาจจะอยู่ได้ไม่นานเพราะว่ามันร้อน
อ๋อพ่นที่คอมกันเหรอ
พ่นทั้งใบเลยครับหมายถึงว่ามันจะพอท่อนคอมันจะไป
อ๋ออ๋ออ๋อ อ้าวถอดท่อมาเลยเหรอ
ถอดท่อมา
อ๋อขอบคุณมากครับ
ถอดท่อถอดฝาครอบนี่หมดเลย
อ๋อขอบคุณมาก
พ่นทั้งใบครับ
ขัดด้วย
ขัดดีครับขัดพวกไอ้
อ๋อ ครับครับครับ
สนิมมาให้มันร่อนออกไป มันจะได้เกาะอันนี้ทนความร้อนนะครับ
อืม
มันมีความร้อนด้านกับเงาอันนี้เป็นแบบเงาถ้าด้านมันจะออกเป็นแบบนี้ด้านแบบนี้
อืม อ๋อ อ๋อครับครับครับ
อันนี้เป็นเงา
เงาเนาะ
พ่นเงาให้
อืม โอเคจะ
ถ้าสีธรรมดาพ่นไม่ได้ครับสีธรรมดาพ่นไม่ได้
ว่าจริงๆรถเนี่ยขี่ช้ากับขี่เร็วนะสึกหรอแบบกันอย่างรถคันเนี่ย
ขี่เร็วครับถึงล้อเร็ว
เออค่อยๆขี่ไปดีกว่านะเออผมว่าเนาะ
ขี่เร็วสึกล้อเร็วใช่ครับ ขับเร็วขับเลียคลัตช์กระชากอย่างเงี้ยพังเร็วครับรถอ่ะ
เอาสัก 80 เออ กระชากกระชากไปค่อยๆไปดีที่สุด
อย่างนี้ ขับไปเรื่อยไง
นิ่มๆนิ่มๆดี
พวกวัยรุ่นมันจะทำคลัตช์เบิ้ลเบิ้ลปล่อยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าขับกระชากกระชากนี่คือคลัตช์พังเร็วโซ่สเตอร์พังเร็ว
โอ้ใช่ใช่ไปหมด
การกระชากพังเร็วครับพวกนี้
มันต้องแบบถ้าไปเรื่อยๆมันจะทนนะ
ใช่ครับรถขับไปเรื่อยๆ
ทนุถนอมว่าเอาวิธีรักษารถอะนะ
บิดก็อย่าไปบิดยากยาวคือผ่อนบ้างอะไรเงี้ยอย่าไปบิดแบบหมดปอกยาวอย่างนี้ไม่ได้ต้องมีชะลอบ้าง
ครับครับครับ นะฮะ อืม
อะไรบ้าง
อันนี้ผมขี่ไปขี่มาปุ๊บแบตใช้ได้ละก็ผมขี่ไปนู่นพระรามหกไง
ครับมันไม่ค่อยได้ขี่ครับ
มันไม่ค่อยได้ขี่เนี่ยมันก็ชาร์จ
ใช่มันก็จอดอย่างเงี้ยจอดไม่เป็นไร
เนี่ยใช้ได้ปกติ
เอาไปชาร์จได้ไม่เป็นไรครับไม่หาหรอกครับเอาไปชาร์จได้ครับ
มันชาร์จได้ใช้ได้
คือมันไม่ค่อยได้ขี่ครับมันจะจอด อยู่
นี่ถ้ามีโอกาส เนี่ยอย่างเงี้ยหายผมว่าคันไม่เกิ
ได้ครับได้
นหมื่นนะ
ครับได้
ดูเอาเป็นทะเบียนอะไรพร้อมเลย
ครับผมได้ครับ
เพราะว่า แล้วเกิดมีลูกมีอะไรขึ้นมามันจะได้สะดวกกว่านี้ฮะนั่นนะฮะ
อ่าครับผม ได้ได้ดูให้ครับ
ก็ ครับครับครับ
โออโต้สักคันหนึ่ง
แต่ว่าเอาแบบ สภาพดีๆหน่อยที่จังต้องเห็นว่าอะไรหาง่ายอะไรเงี้ยยี่ห้อไหนก็ได้นั่นแหละ
ครับครับ
อืมได้
ก็ต้องมีน่าจะมีอีกคันหนึ่งสักออโต้ให้คันหนึ่งครับผมเออ
ไอตัวคันอันนี้ผู้หญิงขี่ไม่เป็นแล้วก็
ไม่ได้ครับไม่ได้ต้องให้ผู้หญิงขับ
ไม่ได้แต่มันออกตัวเร็วนะเมื่อวานผมขี่ไปส่งแฟนตรงพระรามหกอ่ะตรงพิบูลวัฒนาก็ขี่ก็ไปเรื่อยๆแค่ได้เรื่อยๆมันไม่เหมือนกันนะฮะเออเหมือนกัน
อ่า ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันครับ
แต่นี่ก็ได้บทเรียนแล้วว่าขี่เร็วไม่ดี
พวกนี้มันแรงกว่าเยอะครับ
ขี่เร็วมากไปก็ไม่ดี
ครับ
ค่อยๆไป
พวกนี้มันแรงครับแรงกำลังรถมันแรงกว่าเยอะลูกสูบมันใหญ่เบิ่มเลยครับพวก
<laughs> เออเออเออเห็น
แต่พวกนี้ลูกสูบเล็กนิดเดียวเอง
ครับครับ ของเก่ามันคลาสสิกเนาะ โอเคโอเคไปละช่างต้องขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เอารถไปหรือยังไปแล้ว
เอาไปแล้วฮะ